สวยหล่อจัดเต็ม วานเฮา แข้งเวียดนามจูงมือ ดวนไฮมี แฟนสาวเข้าพิธีวิวาห์ ถือเป็นข่าวดีของดวนวานเฮากองหลังทีมชาติเวียดนามที่สละโสดจูงมือดวนไฮมีนางแบบสาวสุดน่ารักเข้าพิธีวิวาห์ที่จังหวัดไทบินทางตะวันออกของประเทศเมื่อวันเสาร์ที่ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยก่อนหน้านี้ดาวเตะวัย 24 ปีจัดเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงานในกรุงฮานอยเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาพร้อมทั้งได้จดทะเบียนสมรสเป็นสามีภรรยากันเป็นที่เรียบร้อยในเวลาต่อมา ซึ่งล่าสุดทั้งคู่ได้จัดงานแต่งตามประเพณีของชาวเวียดนามในช่วงเช้าก่อนที่จะมีงานฉลองมงคลสมรสในช่วงเย็นที่ต้องบอกว่าอลังการทีเดียวแถมยังมีเหล่าเพื่อนในวงการเดินทางมาร่วมแสดงความยินดีมากมาย สำหรับความรักของทั้งคู่ได้รับการจับตาเป็นอย่างมากหลังคบหากันมา 3 ปีเนื่องจากถือเป็นคนดังในบ้านเกิดโดยดวนไฮมีสาวสวยจากเมืองฮานอยเคยเข้าร่วมการประกวดมิสเวียดนาม 2020 โดยผ่านเข้าถึงรอบ 10 คนสุดท้ายและรับตำแหน่ง Talented Beauty นอกจากนี้เธอยังเป็นนางแบบและมีแบรนด์เครื่องสำอางของตัวเอง ขณะที่ดวนวานเฮาถือเป็นนักฟุตบอลเบอร์ต้นๆของประเทศ ปัจจุบันสังกัดสโมสรฮานอยเคยเดินทางไปเล่นในยุโรปกับฮีเรนวีนสโมสรในลีกสูงสุดเนเธอร์แลนด์เมื่อฤดูกาล 2019-2020 แต่ไม่ได้รับโอกาสลงเล่นในลีกเลยติดทีมชาติตั้งแต่อายุ 18 ปีรวมทั้งคว้าดาวรุ่งยอดเยี่ยมของเวียดนาม 3 ปีซ้อน 2017 2018 2019